มันใจเย็นๆโอ้ยเดี๋ยวปู่จะล้มจะไปไหนกันฮะ
ไปแล้วปู่เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วไปปู่ไป
อะไรของเองจะไปไหน
หมันจะพาปู่ไปดูคนที่หมันบอกว่าหน้าตาเหมือนกับคนที่มาถูกยิงตายที่ท้ายไร่เราเนี่ยแหละตอนนี้เขามาอยู่ข้างๆไร่เรานี่เอง
เองจำหน้าคนผิดหรือเปล่า
ไม่ได้จำคนผิดนะปู่หมันเพิ่งอายุสิบแปดเองนะไม่ใช่คนแก่ๆจะได้จำผิดหูตาฝ้าฟางจำคนนั้นผิดคนนี้ผิดไปเรื่อยอ่ะ
แล้วไอ้หมอนั่นมันอยู่ในไร่เราได้ยังไงมัน
อ๋อนายคนนั้นน่ะนั่งรถล้ำเขตมากับลุงเจี๊ยบนะสิหมันก็เลยยิงขู่มันไปแล้ว ตอนนี้ให้ไอ้ก้อนเฝ้าเอาไว้อยู่
ถ้าอย่างนั้น ผมว่าเรารีบไปดูเถอะครับปู่
ใช่รีบไปเลยรีบไปทั้งปู่ทั้งพี่ทิวนั่นแหละจะได้เห็นกับตาว่าสิ่งที่หมันพูดอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ขวา
มันจะใช่เหรือว่าไอ้มัน
ใช่สิลุงพันธุ์
โอ้ย โอ้ยขอโทษทีนายเสือขอโทษทีขอโทษที ฉันจะแก้เขาผ่านทางกลับสวนฉันเท่านั้นเองไม่ได้คิดมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรเลยยกโทษฉันนะนายเสือนะ
เฮ้ยก้อน ผีหลอกกลางวันเปล่าวะ
ใจเย็นๆนะตอนผมเจอทีแรกอะตกใจอยู่นะอีก
ไงล่ะปู่เห็นกับตาตัวเองหรือยังล่ะ
อืม เป็นอย่างที่เองว่าจริงๆว่าไอ้หมัน หน้าตามันเหมือนกันมาก เหมือนอย่างคนคนเดียวกันเลย
ทำไมเหรอครับ หน้าตาผมเหมือนใคร
เหมือนคนที่ถูกยิงตายที่ท้ายไร่ของข้า เองรู้จักมันไหม
มันมันมันจะไปรู้จักใครล่ะนายเสือไอ้นี่มันเพิ่งมาถึงดงเย็นเมื่อวานนี้เอง
เองเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่
ผมก็ แค่เป็นคนธรรมดา มาหางานทำที่นี่
นี่นายมีพี่น้องที่หน้าตาเหมือนนายหรือเปล่า
ผมไม่มีพี่น้องแล้ว ผมอยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ก็ตายไปนานแล้ว สมบัติบ้านช่องก็ไม่มี ค่ำไหนนอนนั่นระหกระเหินไปทั่ว
คนอะไรบ้านช่องก็ไม่มี คนเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย
จะเรียกฉันอย่างนั้นก็ได้นะ คนเถื่อน
นี่นาย อย่ามามองฉันแบบนี้นะฉันไม่ชอบ
เอานะมัน มันไม่มาร้ายก็ดีละ ไปเองสองคนออกไปจากไร่ข้าได้ละไปเลย
นี่ แล้วจะให้พวกผมไปยังไงอะครับ รถก็ชนต้นไม้หม้อน้ำก็แตก
อืม ถ้างั้นก็ทิ้งรถไว้ที่นี่ข้ารับผิดชอบซ่อมให้เอง ไปทิวไปส่งมันทีไป
ครับปู่
งั้นเดี๋ยวหมันไปด้วยนะปู่ ก็ ก็เผื่อพี่ทิวเนี่ย โดนคนบางคนทำไม่ดีไม่ร้ายระหว่างทางเลย หมันจะได้ซัดด้วยนี่ ไป ตามฉันมา
เดี๋ยว ข้ายังไม่รู้จักชื่อของเองเลยไอ้หนุ่ม
ผมชื่ออัคนี